กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกทุกคนด้วยนะครับพวกกับผม DanTv Channel นะครับผม นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม roblox นะครับผมนะก็ ตอนนี้นะครับผมจะมาเล่นกับเพื่อนกับผม สองคนนะครับผมเพื่อนกับผม <coughs> ชื่อว่าแม็ก
OP
OP
TV ครับผม
TV 325ใช่ไหมอันนี้คือเลขอะไร
อันนี้คือเลข
มันเป็นเลขเหรอ
ตั้งเป็น Real XD เฉย
อ๋อ ก็เหมือนกับผมเลยเนี่ยผมตั้งยังตั้งว่า230อยู่นะ ยังตั้งว่า230อยู่ตอนนี้เราจะมาเล่นด่านอะไรแม็ก
ด่านลิฟต์ผีครับผม
ด่านลิฟต์ผี
ได้
อันนี้ผมแม่อันนี้ ผมมาเล่นกับเพื่อนชั่วคราวนะทุกคนเพื่อนผมก็เพิ่งมาจากทำไม่ใช่ทำงานเนี่ยเพิ่งมาจากเรียนใช่ไหม
เรียนมหาลัย
มา จากเรียนมหาลัยใช่อันนี้เพื่อนผมกลับมาแล้วนะผมอันนี้ผมจะมาทำคลิปร่วมกับเพื่อนครั้งหนึ่งแล้วกัน วันหนึ่ง พี่ก็มาจะกลับมาเล่นอีกหรือเปล่าไม่รู้
กลับมาแน่นอน
ตอนนี้ผมมาแค่มาเล่นกับเพื่อนชั่วคราวนะวันนี้ใครชอบแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คลิปผมด้วยนะครับทุกคนก็ อ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าป่ะแม็กครับไปเลย
ไป
เข้าไปเลย เนี่ยต้องทางนี้ โอ้เลื่อนละ โดนแดกเข้าไปครับผม อ้าว ทำไมตุย
นะ
ฮะอยู่ดีตุย
เอามาปุ๊บโดนหลุมดำเลย
<laughs> โอเคมาเข้าไป
เปิดคลิปได้ดีมาก
โอ้โหเปิด
ลงมาปุ๊บตาย
อ้าวทำไมกูตาย อันนี้ควรต้องรอสักครั้งอันนี้มึงมาเปิดคลิปมาตายแล้วครับผม <laughs> เพิ่งเปิดคลิปมาตายแล้วโอเคมา
คืออะไรค่าวันนี้
เดี๋ยวรอไหมยัง
เข้ามาเอา
ตายไหม ยัง
คุณรู้สึกว่าเอ้ยนี่ไงไอ้บอสออกมาออกมา ออกมาจากลิฟต์เร็วออกมาจากลิฟต์ ฆาตกรอยู่ในลิฟต์
อ๋อ
ออกมาจากลิฟต์นู่นนู่นออกมา
เออ
เออรอด
ไม่ เอาไม่รอดตายครับ
ฆาตกรอยู่ในลิฟต์กำลังมาเลย
โอเคไม่เป็นไรมา เราจะ
เออนี่ไง
จริงว่าเปิดคลิปมากูตายเลย <laughs> สองรอบสามรอบแล้วโอเคมา อ้าวทำไมตาย
ฆาตกรอยู่ในลิฟต์
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวฆาตกรยังไม่ไปเหรอ
มันฆาตกร
มันยังอยู่ยังทำมาอยู่ในลิฟต์อยู่นะ
เราเข้ามาเปิด
ไปยัก โอเคอ่ะเฮ้ยอย่า
วัด
พอ
ฆาตกรไม่ไปเหรอเฮ้ยออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
โอเคเอาเนี่ย
หนีมา
ยังไม่ให้ไปไหนเลยยังไม่ไปไหนเลย <laughs> โอ้โหตายหลายรอบมากเลยคนที่ว่าเปิดคลิปมาตายหลายรอบมากเลยทุกคนเลย
ออกมาข้างนอกครับ ออกมาข้างนอกเข้าหลุมดำมา
โอ้ <laughs> ไม่จะไปไหนบอกเลยไม่ได้ไปไหนหรอกครับพี่น้องเอ๋ย
ออกมาข้างนอกเข้ามาหลุมดำเร็ว
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหนหรอกตอนนี้อยู่ได้รีบอยู่เนอะ
โอ้
<laughs> ลงมาปุ๊บตายลงมาแล้วตายลงมาแล้วตายครับผมยังไม่ไปไหนเลย
มาหนีหนี
ไปหลุมดำแล้วจ้า มาไปแล้วโอเค ว้ายเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะ
หนีไอ้คลิกไอ้คลิก
หลอดตายหนีหลอดตาย
ไอ้เต้ยไอ้เต้ย
เฮ้ยหนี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  หนีเลยเพื่อนเพื่อนหนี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 
ตาย
ตามมาตามมาตามมา
ตามไปหนี
โอเคโอเค
เอ้ยไม่
เออเออเออโอ้โหโอ้โห เหนื่อยแล้วแป๊บเดียว
เหนื่อยแล้ว มาตามแล้ว
เฮ้ย เป็นไงว่าเปิดคลิปมาตลกแล้วนะเปิดคลิปมาไม่ตายหลายรอบเลย ยังไม่ทำอะไรตายแล้วครับทุกคน โอเค
เปิด เจอ
ดูเดี๋ยวว่าตอนนี้เราจะได้เจอกับฆาตกรตัวไหนนะครับผมนะ
มาที่เปิดแล้ว
มาแล้วตัวอะไรแล้วก็
เฮ้ยเฟรดดี้เหรอ
ไอตัวตุ๊กตาตอนนั้นป่ะตุ๊กตาใช่ไหมมัน
เฟรดดี้ไม่
เฟรดดี้เพื่อน
ไอ้หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ตุ๊กตาน่ะ มาแล้วมาแล้วด้านในโอ้โห โอ้โหมาจากไหนเนี่ย
จากพับเพจหรือเปล่า
ตรงไหนเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลัง
อยู่ไหนขึ้นมาวิ่งมาหลุมดำ
โอเค
เฮ้ย
อ่ะมืด
เออ
อ่ะ ทำไงดี
เจอตัว เออ
กี่รอบแล้วครับที่ผมตายกี่รอบแล้วครับพี่
ตึ๊
<laughs> โดนตื้มหลายรอบมาก
นี่ไงเข้ามาเจอพับเพจ
เออ
โอ๊ย
เออ
เหี้ย
เลย
เมื่อกี้เจอปืน
เพลงมันมากพี่
แต่พับเพจไปเนี่ย
ลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> ลิขสิทธิ์ไหมเพื่อน
รออยู่ ไม่หรอก เปิดรีบจะหนี
มา บอกเลยว่าตานี้คือตัวอะไร
ทำไมมันมืดอย่างนี้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรข้างหน้าเฮ้ย SCP 096
เฮ้ย ตัวอะไรวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
SCP 0
096โอ้ยชายกายเอ้ยชายเอ้ยชายนั่นน่ะชายที่อาย
ไม่หนี
หายละ กูไปก่อนแล้วไม่อยู่ละ กูจะไปออกไปไหนนะจะอยู่ในลิฟต์ตลอดเวลาเนี่ยไม่เนี่ย
ออกมาดูออกมาดูเร็ว
โอเค เฮ้ยเอาวาดใหญ่เลย หนีทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวคนจะไม่เห็นดูในกระจกข้างล่าง
ไหน
เฮ้ยจะตาย
โอ้096อาละวาดใหญ่เลยครับ
ออกมาดูข้างล่างเลยออกมาดูข้างล่างให้คนอื่น
โดนไล่ไว้เนี่ย อะไรก็เฮียไล่ละไล่ไล่ เออโอ้เออกูเจ็บกูเจ็บเจ็บเจ็บ
ดูไป
เลือด
ดูข้างล่างให้คนอื่นเขาเห็นว่า
โอเคโอเคว่า
โอเค
เพลงมาครับผม music เพลงมันมาเลย
นี่ก็เดี๋ยวก่อนรถไม่มีไฟ
โอเคก็ ตอนนี้เพื่อนผมกลับก่อนนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมขอเล่น คนเดียวอีกสักแป๊บนึงแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเขาปิดคลิปเลยนะ
ไป
โอเค เพื่อนผมไปแล้วนะครับผมนะก็ตอนนี้ผมก็เล่นคนเดียวก่อนชั่วคราวแล้วกัน แต่ว่าเพื่อนผมแค่มาร่วมคลิปเฉยๆนะไม่มีช่องเป็นของตัวเองนะเพื่อนผมนะแค่มาร่วมคลิปกับผมเฉยๆนะทุกคนก็นั่นแหละทุกคน แค่เพื่อนผมนะทุกคนเป็นเพื่อนผมที่มาร่วมคลิปกับผมเฉยๆอันนี้เพื่อนผมไม่มีช่องเป็นของตัวเองนะก็ไม่ต้องห่วงว่าเพื่อนผมทำไมถึงไปแล้วไปเลยนะไม่ใช่นะทุกคนเพราะว่าเพื่อนผม แค่มาร่วมคลิปชั่วคราวเฉยๆนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เพื่อนผมกลับไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขอเล่นคนเดียวชั่วคราวไว้อ้าวทำไมผมตาย
สัตว์ อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
ตายหลายรอบมากเลย ตายหลายรอบมาก มันไม่ใช่รอบเดียวหลายรอบมากปีไง โอเค ก็ ตอนนี้ผมพูดกับแม่นิดหน่อยนะทุกคนก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ตานี้คือตัวอะไรทุกคน ทำไมผมเลือดลด ใครเลือดลด เพลงมันเลยครับเพลงมันมาแล้ว20ไหมเนี่ย20ไหมทุกคน เพลงมันแปลกๆแล้ว มาละ มาละคนดูแล้วตัวตานี้คือตัวอะไรทุกคน ตัวอะไรทุกคน มันตัวอะไรทุกคน คนรู้ไหม มันมีอะไรมันตือตัวอะไรมันคืออะไรอะมีค้อนด้วยอะไรอะ ทอเปล่าทอสายฟ้าไหมเทพเจ้าทอไหม เทพเจ้าทอไปทุกคน โอ้มีเสียงมาด้วยทุกคนโอ้โหเอฟเฟกต์เสียงมา ปิดตู้มาก่อน เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัย ความปลอดภัย ต้องเป็นที่หนึ่ง ความปลอดภัยต้องมีที่หนึ่งต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น อย่าบอกไอ้ตัวเสื้อเหลืองตัวนั้นอ่ะตัวเหลืองตัวนั้นไม่ใช่ปะ ใช่ปะไอ้ตัวที่มันจะฆ่าเรา มันชื่ออะไรไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ นูบเหรอ ชื่ออะไร ไวมาก อ่ะ ตานี้ขอเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนเนาะตานี้เป็นตาสุดท้ายเลยแล้วกัน ผมจะปิดคลิปแล้วผมจะไม่ค่อยทำคลิปยาวเท่าไหร่นะทุกคนเนาะก็ว่า ผมก็ ยังมีงานทำอยู่นะข้างนอกบ้านโอเคก็ ผมขอเล่นตานี้ตานึงแล้วกัน ผมจะปิดคลิปเลยโอเคเนาะ มาตานี้คือตัวอะไร ตัวอะไรวะ ตัวอะไร คือตัวอะไร ไม่ไหวหนีก่อน หนีก่อน เจอของจริง เกลือตัวอะไรวะตัวอะไร วาย วายทุกคน เอาตัวรอดได้ทุกคนเอาตัวรอด ผมจะมีตรงนี้ประจำเลยทุกคนผมจะไม่ออกไปไหนมาแล้วโอ้น่ากลัวมากตัวอะไรล่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห ฟันมันจะโดนจมูกไหมล่ะ ตายไปอ่ะตายไปเนี่ยผมรอดไปเนี่ย จะรอดไหมทุกคน รอดไหม ตาสุดท้ายตานี้จะรอดไหม รอดหรือไม่รอดจะโดนดิงโอเครอดครับผมนะโอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งที่ผมด้วยนะครับทุกคนน้องก็คลิปนี้ผมลากันไปก่อนแล้วกันเนาะก็ พบกันเลยคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ see you again นะบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ เปิด <laughs> เดี๋ยวก็ทำเร็วนิดนึงเอาบ๊ายบายครับผม